สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์จะมาสาธิตการนำ testis ออกจากตั๊กแตนปาทังก้าเพศผู้ เริ่มแรกให้นิสิตใช้กรรไกรตัดบริเวณปีกออกให้หมด เพื่อที่จะเปิดให้เห็นตัวลำตัวของตั๊กแตนได้ชัดเจนนะครับ จากนั้นใช้กรรไกรตัดบริเวณลำตัวด้านหลัง โดยตัดด้านข้างนะครับ ตัดในแนวขวางและตัดตามยาวนะครับ เพื่อที่จะเปิดบริเวณช่องท้องออกมา จากนั้นเราจะใช้ forceps เพื่อที่จะเปิดบริเวณลำตัวนะครับ บริเวณส่วนช่องท้องของตั๊กแตนออก แล้วก็ภายในลำตัวนะครับ จะมี testis ลักษณะเป็นก้อนสีเหลืองๆตามภาพนะครับ นิสิตดึงออกมาจะมีสองก้อน เมื่อนำออกมาแล้วนะครับ ก็นำไปแช่ในน้ำนะครับ ลักษณะของ testis ของตั๊กแตนเมื่อส่องดูด้วยกล้องนะครับ Stereo Microscope จะเห็นลักษณะเป็นพูๆเหมือนกลีบส้มโอลักษณะแบบนี้นะครับ เวลานิสิตนำไปใช้ใช้เพียงกลีบเดียว สองกลีบเท่านั้นก็พอ